เมนูคั่วกุ้งครับ กุ้งคั่วเกลือเนาะ เมนูนะครับผมเดี๋ยวให้หลานๆมาเที่ยวหาได้รับชมรับชิมกินด้วยกันครับผม เดี๋ยวขออนุญาตคั่วก่อนพี่น้อง เด็ดเลยครับผม สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจารย์สุข อีสาน ไทโส้ครับผม วันนี้เนาะมี หลานๆมาเที่ยวหาครับผมนี่พี่น้อง หลานๆมาเที่ยวหานะครับผม เนี่ย เดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์ก่อนนะครับผมได้อะไรกินเอ่ย นี่ครับ
ว้าว
เนี่ย ปั้นฝันได้อะไรกินเอ่ยสัมภาษณ์ก่อนปั้นฝัน มากี่วันแล้วครับเนี่ย มากี่วันละ
ทำมากี่วันแล้ว
5 วันแล้ว โอ้เบื่อไหม เบื่อไหมอยากกลับบ้านยัง ยังอ๋อ อยากกลับยังไม่อยากกลับบ้านเนาะ โอเคครับเดี๋ยวจารย์สุขขออนุญาตตั้งกล้องก่อนครับผม รถไฟข้างล่าง นี่พี่น้อง วันนี้เลี้ยงหลานครับเปิดหัวด้วยส้มตำไปก่อนนะพี่น้อง เดี๋ยวก็เปิดเทอมแล้วเนาะ หลานๆลงมาเที่ยวหาครับผม ลงไปเที่ยวหา เปิดเทอมวันไหนเนี่ย เมื่อใดเปิดเทอม เดือนพฤษภา อ๋อเดือนพฤษภามาจากบ้านเลยเนี่ยเนาะ
ฟังเปิดวันที่15 วันที่ 5
กุ้งครับกุ้ง ก็บดใส่เลยเนี่ย
เดี๋ยวใส่
กุ้งใส่เลยเนาะอุ้ย
เปิดวัน ที่8
อุ้ย กุ้งมันแลนพี่น้อง
กลุ่มน้ำมันตาย
กุ้งมันวิ่งแล้ว เผ็ดเด้เผ็ดปะ อ๋อบ่เผ็ด เอาข้าวฟ่างเข้าม.1สมัครเรียนไว้แล้วบ่ สมัครแล้ว
แล้วอยู่ห้อง8ห้อง8
มี8 ห้องเลยเหรอ
มี9ห้อง
สมัยลงมีแค่2 ห้องหนึ่ง
9ห้องแล้ว
ทับ1ทับ2หนึ่ง
กินน้ำ
เนาะ
กิน
สมัยลงมี2 ห้องหนึ่ง
นี่ไงน้ำอยู่ไหนอะนี่ไง
ผมเมื่อนี่แสดงว่า น้ำนี่อีกขวดหนึ่ง กินน้ำก่อน แล้วไม่กินเป๊ปซี่นะ หนูไม่กิน เหรอ นี่ครับ หลานๆมาเที่ยวหาเนาะ
ดัง
มา เดี๋ยวลุงเปิดให้ได้ไหม นั่งไงเปิดได้แล้วนะ นี่นะครับผม
โม่เข้าไป
กินเฮา เดี๋ยว ป้าเต็นไอ้ ไลน์มาบอกแล้วบอกว่า เลี้ยงให้อิ่มนะเลี้ยงให้อิ่มค่อยส่งกลับมาเด้อ
เรื่องอะไรล่ะ
เก่งมาเก่ง
มันหลบหลบ
อ้าว
โอ
อ้าว้ อันนี้กุ้ง อันนี้ถอยออกก่อน อุ้ย
โห
นี่ครับกินกุ้งไปก่อนนะ เมนูกุ้งไปก่อนเนาะ นะครับผม เดี๋ยวก็เปิดเทอมแล้วพอดีลงมาเที่ยวเนาะ ลงมาเล่นเนาะ
ให้
เดี๋ยวให้ ป้าเต็นพาไปทะเลเด้อ
ไปทะเล
พาไปเที่ยวทะเลเด้อ
จะไปเล่นน้ำสิให้พิมพ์เล่นสเต็กเล่นสิ
มา
ฟ้า
ขออนุญาตกินกุ้งก่อนเนาะ
ฟ้าจะ
กินกุ้งก่อนพี่น้อง
ลืม
หลานมาจาก ตัวละครับต่างจังหวัดครับลงมาเที่ยวหาเนาะ
มาจากสกล
มาจากสกลนะครับผม
เต็มเลยเต็ม
ร้อนๆเลยถามมันเย็นก่อนเด้อมันร้อนอยู่
มันจะทำอะไรอ่ะ
มันร้อนเด้อ รอมันเย็นก่อน
แต่บปันแตงโม
พี่น้อง
อะไร
แตงโมอะไรนะ
มันจะทำอะไรเนี่ย
ก็บ่เอา ไอ้หยองลงมาเล่นน้ำ
ทำอะไรอ่ะมันทำอะไร
ปันฝันก็บ่เอาไอ้หยองลงมาเล่นน้ำ
ดื้อ
ดื้อเหรอโอ้ เขาดื้อเหรอ
อะไร
เหรอ โง่อีกว่าเขาดื้อ
เป็นยองกินไรเนาะบ่เอามา
ไอ้หยองกินหลายบ่
เดี๋ยวบดก่อน
น้องทำไม
กินกุ้งนี่แล้ว
จะทำอะไรอ่ะ
แกะกุ้งกินแล้ว
อะไร
อืม อืม เมื่อเช้าก็เล่นน้ำ เดี๋ยวเป็น ร้อนพี่น้อง
ดูอะไร
เล่นเยอะเนี่ยเดี๋ยวเป็นไข้เนาะ
ไอติมอยากดู
อากาศร้อนครับ
ไอติมอยากดูวันนี้ไอ
ร้อนไปเจอน้ำ น้ำไปเจอเย็น <laughs> เดี๋ยวเป็นไข้อันนี้เราต้อง
ดูเกมอะไร
เล่นก่อนนะครับผม
นั่งชิว
เกมอะไร นั่งแบบนี้ดิ นั่งแบบนี้ นั่งแบบนี้
แซ่บเลยเราตำ เราไม่สูตรน้ำปลาร้า
แบบนี้
เราจะต้มเองเลยนะ
ปลาร้าต้มเอง ไม่สูตรน้ำปลาร้า
แล้วก็
แล้วนัว
ยึบแบบนี้
ขายดิบขายดีเลยแถวแถวอะไรแต่
ทำยังไงไอติมทำไม่เป็นก็ทำ แบบไหนก็ได้ที่มาแล้วมาแล้ว เคยเล่นไหม ไอติมเคยเล่นไหม เคยเล่น
โอเคครับผมเราก็จะฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะเดี๋ยวจะคลิปจะยาวเกิน คลิปนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับก็จบไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด็กๆบ๊ายบายหน่อยสวัสดีครับบ๊ายบาย บ๊ายบาย